สวัสดีครับทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ ตอนนี้ bao aon อยู่ที่ท้องสนามหลวงครับ ยังไม่ได้กลับเลยอยู่ท้องสนามหลวงครับ บรรยากาศสวยงาม ลมเย็นเย็น ลมแรงมาก ผู้คนออกมานั่ง เยอะมากครับ มีกา อีกาเยอะมาก อีกาก็เยอะ วัดพระแก้วสวยมากครับยามค่ำคืน สวยครับวัดพระแก้ว คนก็มานั่งเล่น พาลูกพาหลานออกมานั่งเล่น มานั่งเล่นครับ เพราะว่ามีงานตรงนี้ครับ เวียนเทียนตรงนี้ครับ bao aon ก็เพิ่งจะออกมาวันตะเกียเพิ่งจะออกมาวันตะเกียเข้าไปเวียนเทียนกับสารีริกธาตุพระพุทธเจ้า ซึ่งนำมาจากประเทศอินเดียครับผมเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้มาก็ก็เรียนเชิญนะครับ มากันได้นะครับ งานจนจะถึงวันที่สาม วันที่สาม ที่สามมีนาเนาะเด็กๆก็มาเล่นอันนี้ครับ นี่ เด็กๆมาเล่นเยอะเลย มันก็มีคนมาขายเลยนะ อ่ะดูดิเล่นดิ โอ้ลมแรงมากเลยครับ รอบๆท้องสนามหลวงก็ผู้คนเยอะมากครับ คนเยอะมากเลย รถเยอะ ยิ่งค่ำคืน ยิ่งสวยครับ เปิดไฟยิ่งสวยมาก เปิดไฟสวยๆ แต่ว่ามีกาเยอะมาก มีกาเยอะ บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่ากาเยอะไปหน่อย ไม่ชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบกาเท่าไหร่ ก็จะเดินกลับแล้วเนาะ bao aon ก็จะเดินกลับเลยครับ เดินกลับนะครับ หาทางออกแล้วครับ มีทางออกไหมตรงนี้ รถเยอะมากเลย โอ้ วิวสวยมาก วิววัดพระแก้ว สวยๆ เด็กก็มาเล่นนะครับมากับพ่อกับแม่มากับพ่อแม่แล้วก็มาเล่น บอนก็จะหาทางกลับแล้วครับ หาทางออกจากท้องสนามหลวง ต้นมะขามเยอะมาก ต้นมะขามเยอะมากเลย เปิดไฟแล้วสว่างมากเลย ของสนามหลวง ในยามค่ำคืน เป็นไงครับ ไม่น่ากลัวนะ ที่นี่จะมีกล้องทุกจุดนะครับ จะมีกล้องทุกจุดเลย ติดกล้องทุกจุดนะครับ ป้องกัน กลางคืนก็มาเดินเล่นนะ เมื่อก่อนคนจะมาเดินเล่นเยอะนะเดี๋ยวนี้คน ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นอกจากเป็นงาน นะครับ นอกจากเป็นงานเนาะ เด็กก็มาเล่นตรงนี้แหละผู้ใหญ่ก็มี สนามหญ้าเขียวขจีเลย เพราะว่ามีคนดูแลรักษาเนาะ ตรงที่ตรงนี้ สวยงามมาก หาทางออกยังไม่ได้นะ <laughs> บอลนะหาทางออกไม่ได้เลย เดินหาทางออกกลับ ก่อนครับเพราะว่ามัน ค่ำมืดแล้ว แล้วก็หาทางกลับแล้ว ตรงนี้สะอาดสะอาดมากครับไม่มีการทิ้งขยะเป็น ไม่มีการทิ้งขยะ อันนั้นนะ ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางมาเลย ด้านในจะเป็นงานกราบสารีริกธาตุครับ ใครที่ไม่ได้มาก็มาเลย หาทางออก เนี่ยครับตรงงานบอลก็จะกลับแล้วถ่ายให้ดู เมื่อกี้ก็ออกมาจากด้านในแล้วครับ สะอาดมาก มีน้ำดื่มให้ดื่มด้วยนะ มีน้ำดื่มให้ดื่มด้วย มีน้ำดื่มสะอาด ยังไงรดน้ำดื่ม ประปาดื่มได้ ออกมาได้แล้วครับอันนี้คนจะเข้างาน อันนี้คือคนจะเข้างานนะครับ bao aon ออกมาแล้ว ออกมาได้แล้ว ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะมากเลย คนเยอะมาก คนหลั่งมาแล้วครับเพราะว่า ถ้าเป็นกลางวันนะมันจะแดดแดดร้อนมาก ถ้าเป็นช่วงนี้ ยามค่ำๆแบบนี้มันจะไม่ร้อนอากาศมันจะเย็น ครับ
เดินต้นไม้ที่เดินทีนี้ก็ไม่มีให้เดิน ไอ้สโมสรอ่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
คนเยอะจริงๆ ช่วงbao aon เข้าไปนะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คนไม่ค่อยเยอะตอนbao aon เข้าไป อืมบริเวณข้างในครับ บริเวณด้านในท้องสนามหลวง ครับออกมาด้านนอกและด้านใน แสงไฟสว่างทุกที่เลย ทุกทั่วสารทิศเลยนะครับ มันจะมีกล้องทุกจุดเลยนะครับ มีกล้องทุกจุดเลย บางคนก็มาวิ่งออกกำลังกายนะ มาเดินมาวิ่ง มาเดินมาวิ่ง ไปครับกลับบ้าน ออนขอตัวลาลงก่อนแล้วครับ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย